โปรโมชั่น หนึ่งพัน บาท อันนี้ทำได้จริงไหมพี่ตอบผมหน่อย
ทำได้จริงครับรับรองครับ
สวัสดีครับ
ครับผม
พี่ชื่ออะไรครับ
ชื่อสรศักดิ์ครับ
ครับ อย่างนี้พี่ผมถามถามพี่ก่อนว่า
ครับ
พี่พี่สอศักดิ์เนี่ยรู้จักเต้ได้ไงครับพี่
จากใน Facebook ครับ
สมมตินะครับพี่อย่างนี้ละกันพี่เรื่องของการบริการละกันว่า
เพจแนะนำ
ทางเราเนี่ยบริการให้กับพี่กับคุณแม่เนี่ยเป็นไงบ้าง
โอ้สุดยอดเลยครับบริการแบบกระจ่างแจ้งเลยครับอธิบายทุกรายละเอียดครับผม
ครับ ครับ แล้วอย่างหนึ่งคือโปรโมชั่น หนึ่งพัน บาท อันนี้ทำได้จริงไหมพี่ตอบผมหน่อย
ทำได้จริงครับรับรองครับ
อันนี้ไม่ใช่เป็นการแบบหลอกลวงนะครับไม่จริงจริงนะ
ไม่มีครับอันนี้เรื่องจริงครับผม
ครับผม
ครับ
แล้วทำไมถึงสนใจเป็นตัวเจ้ารีโวคันสีขาวด้านหลังคันนี้พี่เพราะอะไรครับพี่
เพราะว่ารถโตโยต้าครับมันอดทนแข็งแกร่งแล้วก็ประหยัดน้ำมันครับแล้วก็เอาไว้ใช้ประโยชน์ได้ครับมีครับตลาด
อ๋อ ครับ เบื้องต้นคือว่าได้เป็นตัวแคลรี่บอยไปด้วยเหมาะการใช้งานเลยเรื่องครับ
ใช่ครับ ใช้เหมาะกับใช้งานครับผม
โอเคนะครับอันนี้ก็มีปล่อยรถหนึ่งคันนะครับ อันนี้ก็เป็นตัวแทนของน้องส้มนะครับปล่อยรถหนึ่งคันให้กับพี่สรศักดิ์นะครับ ก็คือเป็นเจ้าตัวรีโวคันปีสิบเจ็ดคันนี้นะครับ ขอให้พี่สรศักดิ์แล้วก็ครอบครัวครับขับกลับบ้านสวัสดิภาพนะครับพี่ขอบคุณมากครับ
ครับผม